สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงปู่ผาดนะครับ ทิติปัญโย เหรียญรุ่นอายุครบ หนึ่งร้อยสี่ ปีนะครับ ปี ห้าเจ็ด นี่นะครับ กล่องเดิมจากวัดนะครับ เป็นเหรียญแท้ทันหลวงปู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับ น่าจะเป็นเนื้อชนวน มีโค้ดตอกตรงสังกติแล้วก็โค้ดเลเซอร์ข้างล่างแล้วก็ number นะครับ ออกปีห้าเจ็ด ประสบการณ์ดีเยี่ยมครับหลวงปู่ผาดเนี่ย ประสบการณ์ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ประสบการณ์ดีมาก พระสายเหนียวสายแคล้วคลาด ปัจจุบันท่านมรณภาพแล้วนะครับ ศิษย์ลูกหาท่านก็เริ่มเก็บทุกเหรียญเลยนะครับ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ นี่นะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งบุรีรัมย์ วัดบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะกราบสรีระสังขารหลวงปู่ได้นะครับ ที่วัดบ้านกรวด นี่นะครับ พี่ๆท่านใดอยากชม เหรียญรุ่นไหนหลวงพ่ออะไร สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ